สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในของตัวรถฟรีหรือว่ารถคูปองนะ Crimson Keelback นะฮะ Keelback นั่นแหละไปตรงที่ Lucky Box นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Workshop มา เริ่มกันเลย เนื่องจากว่า ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็รีวิวประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆ ตัวหลอดที่ผมมีอยู่ในของสีม่วงมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หลอด ตัวหลอดเฉพาะสุ่มในของตัวรถอยู่ที่ หกสิบสี่ นะฮะ ก็ตีไปเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ หลอด นะ ลุยกันเลย ดูว่าเราจะหมดเท่าไหร่ และเราจะใช้คูปองประมาณเท่าไหร่นะครับ เอางั้นสุ่มกันก่อนเลย ช่องที่หนึ่งมาแล้วครับ ว่าเราจะหมดเนี่ย กี่หลอดนะ ปรับช่องที่สามมาแล้วนะครับ ได้ง่ายๆ ไม่ยากเย็นอะไร สุ่มเข้าไป ช่องที่สี่ ช่องที่สี่มาแล้ว เฮ้ย ได้ง่าย แล้วทุกคนสุ่มกันหมดเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ช่องที่ห้าไม่มาครับ ห้าไม่มีมาเว้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อีกห้าช่องสุดท้ายนะ ดูว่าเราจะได้ไหม ห้าช่องสุดท้าย เจ็ดสิบสามหลอด สีม่วง มา ช่องที่หกได้ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นช่องที่เจ็ดกัน เจ็ด ไม่ได้ครับ เจ็ด เจ็ด คืออันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเทสแล้วก็ดูว่าความแรงมันยังไงกันบ้าง แต่เท่าที่อ่าน สกิลมันเนี่ยใช้ได้นะ ว้า ช่องที่เจ็ดมาแล้วนะครับทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบหลอดได้มาเจ็ดช่องแล้วถือว่าเกลือไหมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คือไปอีกเก้าสิบเก้าหลอดว่าเราจะได้ไหม ร้อยหลอดนะฮะ ปักช่องที่แปด ช่องที่แปด ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ย สองร้อยแปดสิบหลอดนะ สองร้อยแปดสิบหลอด โอ้เฮ้ย ช่องที่แปดมาว่า มาว่า อู้ย ดวงเดียวเรื่อง ช่องที่เก้ามารัวๆเลยนะ เฮ้ย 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 อาจจะไม่เกลือได้นะทุกคน ก็ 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 ก็ไม่รู้ดูนะ สุดท้าย ไอ้ยายา ลุ้นจัด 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 เอาไม่ได้ครับทุกคน แหน่ ห้าสิบหลอด ผมว่าได้นะ มาเลย ยัง ยัง ยังไม่มา มา เอาว่ะ โดนมันเล่นเว้ย เออ เน็ตหลุด เน็ตหลุดแบบนี้ได้ครับ นั่นไง โอ้โห ตี พี่น้อง นี่เลย ได้แล้วครับ คินสัน คิลเลอร์ คิลแบ็กดิ คินสัน คิลแบ็ก ได้แล้วครับ ถาวร เท่าที่ผมสุ่มมาในของตัวรถสีส้ม คิวสาม คิวแบ็ก หมดไปที่ อ่ะ ตีกลมๆเลยนะ เท่าที่ผมซื้อมา ก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบหลอดนะตีไปสามร้อยสามสิบหลอด ไม่เกลือนะ ถ้าเกลือจริงๆก็สักประมาณหนึ่งแสนคูปองอะแต่ว่าไม่เกลือครับ โดนไปแปดหมื่นสองพันคูปอง ต่อมาเรามาดูในของตัวสกิลกันเลยดีกว่า การดิสมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และ mini boost จะถูกใช้งานเร็วขึ้น เมื่อคุณใช้ mini boost ครั้งแรกหลังจากเริ่มเกม คุณจะได้รับ M Tank เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที ทุกครั้งที่คุณใช้ mini boost คุณจะได้รับน้ำมันเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองครั้งที่คุณออกจากเกม ความเร็วสูงสุดพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา ห้า วินะฮะ ก็สกิลก็ถือว่าใช้ได้นะ การปรับแต่งตัวเครื่องใส่เดียวและล้อคันหน้าซ้ายสุดนะครับโชเฟอร์สายเดียว เทโบใส่ซ้ายสุดนะครับ เอ็มแทงซ้ายสุด เอาใหม่รอบนะ ตัวเครื่องใส่เดียวล้อซ้ายสุดโชเฟอร์สายเดียว เทโบซ้ายสุด เอ็มแทงซ้ายสุดครับ กันก่อนนะครับ วิ่งอยู่ที่ สองร้อยหกจุดหนึ่ง อู้แรงนะครับ ซี ดับเบิลยู นะฮะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะ อันนี้แปดติสกิลนะครับ แล้วตามด้วย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดสาม และ ซี ยู ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดห้า นะครับโอ้ยเอาเรื่อง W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  อยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดแปด นะครับ ก็สำหรับสายฟรีผมก็ถือว่าดีใช้ได้ครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลงแรงกัน ลงแรงกันให้ชมนะว่าเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เจอกับมาตีนด้วยนะ เขาเรียกว่ามาตีนเป็นรถที่ดีที่สุดแล้วก็คือรถของเราด้วย ไม่ว่าพอจะสู้กับมาตีนได้ไหม ถ้าถามว่าเทียบกับรถมาตีนเนี่ยของเราเนี่ยโอเคไหม ถามว่าดีเท่ามาตีนไหม สำหรับผมว่าถ้าเป็นรถที่ผมเล่นนะ อ่า คิมสันคิลเลอร์เนาะ คิวแบ็ก ดีไม่เท่าในของตัวรถมาตีนนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ขนาดตัวเนี่ยเห็นปะนี่ผมชอบตรงที่แบบมันได้เอ็มไครับ แล้วก็บวกกับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงประกบเพื่อนเจอด้วยยังได้เลยเจอแบบทางอ่ะโคตรเพอร์เฟกต์เลยครับนะได้เยอะด้วยนะฮะนี่พอดีของมันโอเคเรื่องนะฮะ ดีโอเดียรถอาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวต้องเต้นครับเดี๋ยวเต้นรออันนี้ของซาลังคุดลังโคนมารีวิวให้ทุกคนชมแล้วนะฮะโอ้โหสภาพในเกมเน็ตผมนะฮะน่าจะว่าไม่ค่อยว่ารถขยับได้ไปซุปเปอร์มาดีครับเหลือได้ยามาฮ่าโอ้โหเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี้ครับ เนื่องจากว่าตัวเสียงผ่านหน้าจอไม่ค่อยจะ ก็เลยเปิดเพลงนะครับ หน่วงกำลังตก เรียบร้อยดีเรียบร้อย ต่อบูทไม่ได้ คันนี้คันนี้ถือว่าโอเคนะฮะคันนี้ที่ผมไลฟ์ ได้อยู่ได้อยู่ จัดไปเป็นไง เขาเรียกว่ามาตีนดีที่สุดก็ยังสู้รถผมไม่ได้ครับ เอโดเจอ ที ห้า ด้วยครับจากที่เมตาอันดับหนึ่ง จัดไป อือพี่ผมเกือบมีมีบูไม่โดนอ่ะเสียดายมากเลย โอเคเราได้อยู่ โอ้โหเจอ ที ห้า ด้วยครับทุกคน ค่อนข้างจะสู้กันไม่ได้ฮะ ที ห้า ที ห้า ที ห้า ใช่ครับอือ อย่างน้อยก็เอ้ยแซงหนึ่งได้อยู่แซง ที ห้า แล้ว ที่แซงแล้วครับมาไป จะไปฟันทอม ฟันทอมสตาร์ โอ้โหมาตีเราเรื่อง เก็บแรงตลอดนะพี่น้อง เน็ตไม่มาแต่ก็พอบูทได้ไม่ได้พอซื้อได้ บูทบูทมาครับมา ระยะระยะนี้คือระยะในตัวก็โอเคครับเราไม่ตกเท่าไหร่ โตเข้าไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออเดี๋ยวเราไปหาเครื่องเย็นๆแถวนี้มี ขึ้นเลย เอาเป็นไททันอยู่ ระยะในตัวหรือวิทยุโอเคนะกลางๆถือว่าได้อัตราเร่งก็ได้ครับคือโอเคอะง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง start go โอ้โห อุ้ย ออกตัวได้ใช้เอ็มใช้เยอะมากเลยนะ เออ โคตรดีอ่ะรถนี้ เพิ่มเกมก็ได้นะทั้งเกมก็โอเค เรียนรู้ก็พอใช้ได้ครับก็ดีก็โอเคโอเค แต่เพิ่มเกมแบบพวกสนามสปีดแบบจริงเลย ใช้ได้เลยนะเฮ้ยเป็นแบบของฟรีอ่ะ แต่ว่าโอเค ดีเลย ที่แบบใครที่ไม่ทันของตัวมาตีรถมาตีเนี่ยที่คนนิยมเล่นอ่ะ จะไม่ทันเลย หมูไอ้หมูที่หนึ่งที่ ที่หนึ่ง แต่กันนะ ไม่ฟิวเลย ไม่ฟิวเหมือนตอนที่ผม เมื่อก่อนผมเล่นให้ดูเลยกันเลยด้วย อย่างนี้ผมรีวิวตอนนี้ เหยียบไม่ฟิวเลย เหยียบเล่นใหม่อ่ะเออ เล่นได้ประมาณสองสามเดือน เออเล่นเลยตายเลยคือของแบบนี้ โอเคครับพอดี ผม เออเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆแล้วก็ผม ไม่มีอะไร ก็เลยเล่นไม่ได้แบบอีก เดี๋ยว ลองเล่นมาจะดู เออ ที่ดีไม่มีก็ที่หนึ่งนะครับ ตามนั้น มาเรามาสรุปกันเลยดีกว่า จากที่ผมเล่นมาแล้วนะของตัวรถ Crimson Keelback นะครับ รถคูปองคันนี้ผมหมดคูปองอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน คูปองอะตีกลมๆประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวหลอดอยู่ที่สามร้อยสามสิบหลอดนะครับถ้าถามว่าคันนี้โอเคไหมใช้ได้ดีไหมความเร็วอัตราเร่งถือว่าใช้ได้ครับอัตราเร่งใช้ได้ ระยะในตัวใช้ได้ครับมีดีบูทโอเคครับการเลี้ยวการดีดก็โอเคการเลี้ยวอาจจะยากหน่อยการดีดถือว่าทำได้ค่อนข้างดีการเก็บในโตเนี่ยต้นเกมเนี่ยเรียกว่าเป็นรถต้นเกมเก็บง่ายมากครับเก็บง่ายมาก แต่ถ้าถามว่าปลายปลายเกมโอเคไหมปลายปลายเกมก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับการเก็บในตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยรวมๆแล้วผมให้คันนี้อยู่ที่สำหรับดีแล้วกันนะครับอันนี้พูดสำหรับใส่ฟรีนะไม่รวมเติมครับเฉพาะฟรีนะฮะ ถือว่าดีนะสำหรับใครที่ไม่ทันในของตัวรถ แจกคันอื่นๆอย่างเช่นมาตีนอะไรเงี้ยเออ เอ อี แปดหกอะไรเงี้ยใครที่ไม่ทันอ่ะแนะนำคันคันนี้เลยเอาไปเล่นได้ครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวคันนี้เป็น เป็นที่เรียบร้อยใครที่ ความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนการรีวิวของผมอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าติดติดงานนะฮะก็แค่นั้นแหละโอเคเข้าใจกันนะ